สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง When Evil Lurks เมื่อปีศาจสิงสู่ โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็คือปีนี้เลยสดๆร้อนๆ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าชื่อไทยของหนังมันคือชื่อนี้จริงๆหรือเปล่า แต่เท่าที่หามาได้มันก็มีแค่นี้ ถ้าชื่อไทยของหนังผิดยังไงก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่หลงเข้ามาและยังไม่อยากโดนสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดมาที่สองพี่น้องเปโดและจิมมี่ พวกเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังมาจากท้ายไร่ ทั้งคู่ก็มองออกไปในความมืดแต่ก็ไม่พบอะไร ในตอนเช้าพวกเขาก็ออกไปดูนะครับ พร้อมกับหมาอีกสองตัว ทั้งสองก็เจอเข้ากับซากศพที่เหลือเป็นท่อนล่างของใครบางคน จิมมี่คิดว่าศพนี้น่าจะเป็นฝีมือของลุยไม่ก็เสือป่า แต่เปโดก็บอกว่าบาดแผลมันดูเหมือนการถูกฟันมากกว่า และเขาก็เจอกับชิ้นส่วนของอุปกรณ์อะไรบางอย่าง จิมมี่ก็บอกว่าเหมือนเขาเคยเห็นอุปกรณ์เหล่านี้ที่ไหนมาสักแห่งแต่เขาจำไม่ได้แล้ว จิมมี่ผู้เป็นน้องชายก็ถามพี่ว่าเราควรไปแจ้งลุยที่เป็นเจ้าของที่หรือไปแจ้งตำรวจดี เขาก็คิดนะครับว่าลุยอาจจะเป็นคนฆ่าชายคนนี้ แต่เปโดก็ปฏิเสธว่าลุยคงไม่ทำอะไรแบบนี้หรอก เขาคงไม่เสียเวลามาสับร่างคนเป็นท่อนๆแน่นอน จากนั้นเปโดก็เจอกับสมุดบางอย่างในกระเป๋าของศพ ดูเหมือนว่าศพนี้กำลังไปที่บ้านของมาเรียเอลิน่า ซึ่งมันตั้งอยู่แถวเนินเขาอีกฝั่งหนึ่งของป่า เปโดกับจิมมี่ก็เดินทางไปยังบ้านของมาเรีย เขาก็บอกว่าคนที่เธอรออยู่ตายไปแล้วนะ และจากคำบอกเล่าของมาเรีย เธอกำลังรอคนคนนี้ให้มาจัดการกับอูริเอลลูกชายของเธอ แจลูกชายคนเล็กก็เล่าให้ฟังนะครับ เขาบอกว่าอูริเอลโดนปีศาจสิงและร่างกายกำลังเน่าเปื่อยไปเรื่อยๆ มาเรียเลยแจ้งให้คนมาจัดการกับลูกชายเธอซะ ซึ่งมันก็คือคนที่ตายในป่านะครับ ผมขออธิบายคร่าวๆไว้ก่อนนะ คนที่โดนปีศาจสิงในเรื่องจะถูกเรียกว่าคนเน่าเปื่อย หรือร่างที่เน่าอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนการที่จะฆ่าปีศาจหรือจัดการคนที่โดนสิงซะ พวกเขาจะต้องรอให้คนที่ถูกส่งมาหรือเรียกง่ายๆว่าหมอผีมาจัดการ หากพวกเขาฆ่าปีศาจด้วยวิธีทั่วไป มันจะเป็นการปลดปล่อยปีศาจออกมาเป็นอิสระ และมันจะสร้างความโกลาหลไปทั่ว นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถฆ่าอูริเอลได้ จากนั้นสองพี่น้องก็ขับรถไปยังสถานีตำรวจ พวกเขาก็แจ้งเรื่องราวของอูริเอล แต่ตำรวจก็ดูเหมือนจะไม่เชื่อในสิ่งที่พวกเขาพูด ด้วยท่าทีเหล่านั้นมันทำให้เปโดโกรธอย่างมาก พี่แกเลยจะซัดหน้าตำรวจให้หนึ่งหมัด จากนั้นเขาก็บอกว่าเขาเจอศพของผู้ชำระล้างที่ถูกฆ่าตายไปเมื่อวาน แต่ถึงอย่างนั้นเจ้าหน้าที่มันก็ไม่สนใจนะครับ และบอกว่าจะจัดการตามระบบที่มีเท่านั้น พอออกจากสถานีตำรวจ เปโดรและจิมมี่ก็ตรงไปหาลุย ลุยก็บอกกับสองพี่น้องว่านอกจากตำรวจมันจะไม่ทำอะไรแล้ว พวกมันจะไม่มาดูศพคนเน่าด้วยซ้ำ จากนั้นเขาก็ถามกับเปโดรว่านายกเทศมนตรีว่าไงบ้าง เปโดรก็บอกว่านายกมันรู้เรื่องตั้งแต่ปีก่อนแล้ว แต่มันไม่จัดการอะไรเลยสักนิด และเขาก็แนะนำให้ลุยประมูลที่ดินทิ้งซะ แต่ลุยก็ตอบกลับมาว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นเพราะรัฐต้องการยึดที่ดินของเขา พอตกเย็น ลุยก็ตั้งใจจะไปฆ่าอีลูเอลด้วยตัวเอง พอไปถึงมาเรียก็ห้ามเขาไว้นะครับ เธอก็เตือนสติเขาว่าการฆ่าปีศาจด้วยปืนจะยิ่งทำให้แย่ลง ระหว่างที่ลุยกับมาเรียกำลังเถียงกันอยู่ ปีศาจในร่างของอูริเอลมันก็พูดยั่วยุให้ลุยโมโห มันก็บอกว่าฆ่ากูสิ เสร็จแล้วกูจะได้ไปสิงร่างเมียมึงต่อ ซึ่งเมียของลุยก็กำลังตั้งครรภ์อยู่ด้วย เช้ามืดวันต่อมา เปโดรและจิมมี่ก็พาเมียของลุยมาที่บ้านของมาเรียนะครับ จากนั้นเธอก็เดินตรงไปหาลุยผู้เป็นสามี เปโดรและจิมมี่ก็วิ่งออกมาจากบ้านของมาเรียก่อนจะชวนให้ลุยย้ายออกไปจากที่นี่ แต่ลุยก็ปฏิเสธ เขายืนกรานว่าสิ่งที่ต้องออกไปคือมันไม่ใช่เขา ลุยก็เสนอให้พาอูริเอลออกไปซะ จากนั้นทั้งสามก็ย้ายร่างของอูริเอลขึ้นรถ ระหว่างเดินทาง ลุยก็เกือบขับรถชนเด็กที่ปั่นจักรยานอยู่ข้างทาง แต่โชคดีนะครับที่เขาหักหลบทัน พวกเขาตั้งใจจะนำร่างของอูริเอลไปโยนทิ้งน้ำในสถานที่ที่ห่างไกลจากที่ดินของลุยให้มากที่สุด แต่พอไปถึง พวกเขาก็พบว่าร่างของอูริเอลหายไปแล้ว ลุยคิดว่ามันคงหล่นไปตอนที่เกือบชนเด็ก และเขาก็คิดว่าที่นี่คงห่างไกลมากพอ ไม่จำเป็นจะต้องกลับไปขนเอามาทิ้งน้ำก็ได้ ในบางครั้งผมอาจจะเรียกว่าอูริเอลหรือไม่ก็อีลูเอลนะครับ ให้เข้าใจว่ามันคือคนเดียวกันนะ เมื่อกลับมาถึงบ้าน จิมมี่ก็หยิบลูกกระสุนออกมานั่งมอง และเหมือนว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ ทางด้านเปโดรก็แยกตัวไปอาบน้ำ จากนั้นเขาก็กลับมานั่งสูบบุหรี่ในห้อง สายตาของเขาก็หันไปเจอหน้าต่างที่ถูกปิดเอาไว้ เขาจึงลุกไปเปิดออกเล็กน้อย แต่พอกลับมานั่ง ในชั่วพริบตาหน้าต่างมันก็ปิดลงราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น เปโดรก็ลุกขึ้นไปแง้มเอาไว้อีกครั้ง และเขาก็เอาบางอย่างขัดเอาไว้เพื่อไม่ให้มันปิดลง จิมมี่ที่อยู่หน้าเตาผิง เขาก็กำลังหมุนชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่เก็บมาจากศพของผู้ชำระล้าง ในเย็นวันเดียวกัน คีเมนาเมียของลุยก็ตะโกนเรียกเขาออกมาดูแพะตัวหนึ่งในฝูง แพะตัวนั้นมันมีท่าทางประหลาดนะครับ และไม่กลัวเสียงปืนของลุยเลยแม้แต่น้อย คีเมนาก็วิ่งไปหยิบขวานมาและตะโกนบอกลุยว่าอย่าใช้ปืนฆ่ามันเด็ดขาด เพราะไม่งั้นปีศาจจะมาลงที่พวกเขาแทน ลุยที่ห้ามตัวเองไว้ไม่ไหว สุดท้ายเขาก็ลั่นไกเป่าแพะตัวนั้นลงไปนอน พอมันเป็นแบบนั้น คีเมนาก็ใช้ขวานจามเข้าที่หัวลุยทันที เสร็จแล้วเธอก็หันคมขวานเข้าหาตัวเอง และเธอก็ใช้มันสับหัวตัวเองซ้ำๆ ไปหวั่นแพ้คู่ ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าฉากนี้สยองสุดๆ ตกดึกมันก็มีเสียงมาเคาะประตูบ้านนะครับ เปโดรและจิมมี่ก็ไปเปิดดู ปรากฏว่าคนที่เคาะคือแจ น้องมาเพื่อบอกว่าลุยกับเมียของเขาตายแล้วและแม่ของเขาก็หายไปด้วย ในคืนนี้เขาขอมาอาศัยอยู่กับสองพี่น้อง ในตอนแรกจิมมี่ก็ปฏิเสธแต่สุดท้ายเปโดก็ยอมให้แจอยู่ด้วยแต่เขาบอกว่าแจต้องไปนอนในห้องอาดม้าแทนเปโดก็บอกเงื่อนไขอย่างหนึ่งว่าพอพระอาทิตย์ขึ้นแจจะต้องออกจากที่นี่ทันทีและห้ามกลับมาอีกซึ่งแจก็ตกลงนะครับแต่ก่อนที่น้องจะเดินไปแจก็หันมาบอกว่าอย่าใช้หลอดไฟเด็ดขาดเพราะเงาของมันจะเรียกความชั่วร้ายมาหา เช้าวันถัดมาเปโดและจิมมี่ก็ขับรถออกจากบ้านทันทีพวกเขาไม่เอาของมีค่าติดตัวไปเลยแม้แต่น้อยทั้งคู่ก็ตั้งใจจะย้ายออกจากที่นี่ให้ไกลที่สุดจิมมี่ก็มาส่งเปโดที่บ้านของซาบีน่าเมียเก่าของเขาเขาตั้งใจจะมารับเธอและลูกๆหนีออกไปด้วย ระหว่างที่รอซาบีน่าและลูกตื่นเปโดก็สั่งให้เลโอสามีใหม่ของซาบีน่าไปเอาเสื้อมาให้เขาเปลี่ยนซะแต่ยังไม่ทันที่เลโอจะไปหยิบเสื้อผ้ามาให้ซาบีน่าก็อุ้มลูกเดินลงมาเธอก็รีบไล่เปโดออกจากบ้านเลยนะครับแต่เปโดก็ยืนยันว่าเขาต้องคุยกับเธอให้ได้เปโดก็เอาเสื้อผ้าเก่าออกไปเผานอกบ้านเขาก็ยืนยันกับซาบีน่าอีกครั้งว่าเขาต้องการคุยกับเธอจริงๆแต่ซาบีน่าก็ปฏิเสธจากนั้นจู่ๆซานติโนลูกของพวกเขาก็เดินออกมาซึ่งน้องเป็นลูกของเปโดกับซาบีน่านะครับซานติโนก็วิ่งออกมากอดพ่อของเขาเปโดจึงใช้จังหวะนี้เดินเข้าบ้านเขาก็บอกกับทุกคนว่าต้องออกจากที่แห่งนี้เพราะมันมีคนตัวเน่าอยู่ในเมืองตำรวจจะไม่มีทางจัดการเรื่องนี้ด้วย แต่ยังไงซาบีน่าก็ไม่ยอมเธอก็รีบไล่เปโดออกจากบ้านเลโอก็พยายามโทรหาตำรวจเพื่อให้พวกเขามาพาตัวเปโดออกไป ระหว่างที่ซาบีน่ากำลังทะเลาะกับเปโดอยู่ หมาที่เลี้ยงไว้ในบ้านก็กัดวิกกี้ลูกสาวคนเล็กของซาบีน่าและเลโอซึ่งก่อนหน้านี้หมาตัวนี้มันก็ไปดมเสื้อผ้าเก่าของเปโดนะครับเหมือนว่ามันจะถูกฤทธิ์ของปีศาจไปที่เรียบร้อย ซานติโนที่เห็นก็รีบตะโกนเรียกให้เลโอมาช่วยแต่ไอหมามันก็คาบร่างของวิกกี้วิ่งออกจากบ้านเปโดก็รีบวิ่งเข้าไปอุ้มชาอีลูกชายคนโตของเขาที่เป็นออทิสติกจากนั้นเขาก็เรียกซานติโนให้รีบตามมาด้วยเลโอก็วิ่งไปหยิบปืนในบ้านนะครับเพื่อเอาไปช่วยลูกสาวของเขาแต่เปโดก็บอกอย่าใช้ปืนเด็ดขาดซึ่งเลโอก็ดูเหมือนจะไม่ได้ฟังเลยแม้แต่น้อยระหว่างที่เขาพยายามวิ่งตามรถของเลโอพวกตำรวจก็ขับรถผ่านมาพอดีเปโดเลยเข้าไปเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้ตำรวจฟังแต่ตำรวจมันก็กลับเตือนเรื่องที่เขาห้ามไม่ให้เข้าใกล้ภรรยาเก่าและลูกของเขาซึ่งเปโดก็ใช้ความคิดอยู่สักแป๊บจากนั้นเขาก็หันมาเตือนตำรวจว่าอย่าใช้ปืนเด็ดขาดและเขาก็รีบวิ่งตามเลโอไป พอมาเจอเปโดก็พบว่าเลโอใช้ปืนเป็นที่เรียบร้อยซึ่งนั่นมันก็แปลว่าปีศาจจะไปต่อที่ตัวเขาเปโดจึงรีบกลับมาที่บ้านของซาบีน่าแต่พอมาถึงเขาก็เห็นว่าวิกกี้กลับมาอย่างปลอดภัยทั้งที่น้องโดนขย่ำไปอย่างหนักเลยนะครับซาบีน่าก็รีบเข้าไปกอดลูกสาวเอาไว้เปโดที่เห็นแบบนั้นเขาก็รีบวิ่งเข้าไปหากุญแจรถในบ้านวิกกี้ก็กระซิบข้างหูแม่ว่าพ่อจะกลับมาฆ่าเรา ระหว่างที่เปโดพยายามพาลูกของเขาหนี เลโอก็ขับรถสวนเข้ามาพอดีและเขาก็เสยซาบีน่าเขาให้เต็มตีนเปโดที่เห็นแบบนั้นก็รีบออกรถนะครับก่อนที่ซานติโนจะเห็นภาพนี้พอเลโอเงยหน้าขึ้น เขาก็เห็นว่าวิกกี้กำลังกระโดดโลดเต้นอย่างมีความสุขราวกับว่าเธอดีใจที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เปโดก็ขับรถมารับจิมมี่และซาร่าแม่ของเขาจากนั้นทั้งหมดก็เดินทางออกจากเมืองนี้ ซาร่าก็เล่ากฎเจ็ดข้อเวลาเจอคนถูกสิงให้ฟัง เธอบอกว่าห้ามใช้หลอดไฟฟ้า ห้ามเข้าใกล้สัตว์ และห้ามเอาอะไรเข้าใกล้มัน ห้ามทำร้ายมัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือห้ามตั้งชื่อให้มันด้วยชื่อของปีศาจ ห้ามยิงมันด้วยปืนด้วย เปโดก็บอกแม่ให้หยุดนะครับว่าอย่าเล่าเรื่องนี้ให้เด็กฟัง หลังจากขับรถออกมาได้สักพัก เขาก็หยุดรถเพื่อหาไอศครีมแอปเปิลให้ลูกๆ ซานติโน่ก็เอาแต่บ่นว่าอยากกลับบ้าน ในขณะที่ชาอีก็หึมหำไม่หยุด เพราะเขาต้องการไอศครีมแอปเปิล ถ้าเขาไม่ได้มันก็จะหนักขึ้นกว่านี้ จากนั้นจู่ๆก็มีสายเรียกเข้าจากซาบีน่า ซาร่าก็ยื่นโทรศัพท์ให้ซานติโน่เพื่อให้หลานได้คุยกับแม่ แต่เปโดก็แย่งโทรศัพท์ไปซะก่อน เปโดก็ออกไปรับโทรศัพท์นอกรถ ซึ่งมันก็เป็นเสียงของซาบีน่าจริงๆนะครับ เธอบอกว่าเธอจะมาเอาลูกคืนจากเขา จากนั้นก็ด่าเปโดมาหนึ่งชุด สุดท้ายเปโดก็เลือกที่จะทำลายโทรศัพท์ทิ้ง จิมมี่ก็เดินออกมาเห็นเหตุการณ์พอดี เขาจึงถามว่าจะเอายังไงต่อ เปโดก็บอกกับจิมมี่ว่านั่นไม่ใช่ซาบีน่า เพราะเขาเห็นว่าเธอโดนรถชนตายกับตา จากนั้นเปโดก็สติแตกและร้องไห้ออกมา เขาคิดว่าเขาคือต้นเหตุที่พาความโชคร้ายมาหาทุกคน จิมมี่ก็ได้แต่กอดและปลอบพี่ชายของตัวเองเอาไว้ และเขาก็บอกว่าเขารู้จักคนที่จะสามารถช่วยแก้ไขเรื่องนี้ได้ ทั้งหมดก็เดินทางมาที่บ้านของมีตา ผมไม่แน่ใจว่าเธอคือแฟนคนปัจจุบันหรือแฟนเก่าของจิมมี่นะครับ เธอก็บอกว่าพวกเขาสามารถพักที่บ้านของเธอได้ แต่เปโดก็ปฏิเสธพร้อมกับบอกว่าเขาต้องเข้าเมือง จิมมี่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้เปโดอยู่ที่นี่ เพราะทุกคนเหนื่อยล้ากับการเดินทางมามากพอแล้ว แม่เองก็บอกว่าชาอีก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ในตอนแรกเปโดก็ยังไม่ยอม แต่สุดท้ายเขาก็ยอมหยุดพักที่บ้านของมีตาก่อน มีตาก็ยืนคุยกับจิมมี่ที่ห้องรับแขก แต่ตาของเธอก็ยังจ้องมองไปที่เปโดที่ยืนอยู่นอกหน้าต่าง ทั้งคู่ก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ของคนที่ถูกสิง ตกดึกเปโดก็ต้องอยู่เฝ้าชาอีนะคะ เพราะเขาไม่ยอมลงจากรถ จิมมี่ก็เสนอว่าเขาจะอยู่ช่วยผลัดเวร แต่เปโดก็ปฏิเสธ ทั้งคู่ก็ยืนคุยกันเรื่องของจิมมี่และมีตาอยู่สักพัก จากนั้นเปโดก็ออกไปอยู่กับชาอีที่รถ ในขณะที่ทุกคนหลับกันอยู่ ซาร่าก็รู้สึกได้นะครับว่ามีใครเข้ามาในห้อง ซึ่งนั่นก็คือซาบีน่าที่กำลังอุ้มซาติโนอยู่ เธอก็บอกกับซาร่าว่าเธอจะมารับลูกๆของเธอ จากนั้นจิมมี่ก็วิ่งออกมาตามเปโดให้ไปดูในบ้าน ซาร่าก็บอกว่ามีคนอยู่กับซานติโนบนบ้าน มันคือใครสักคนที่ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นซาบีน่า เปโดเลยรีบวิ่งขึ้นไปดู ซึ่งมันก็คือซาบีน่าจริงๆนะครับ แต่ใบหน้าของเธอเละจากการถูกรถชน เธอก็บอกแค่ว่าเธอจะมารับลูกไปอยู่ด้วยกัน จากนั้นเธอก็กระโดดลงไปจากชั้นสอง เปโดก็รีบวิ่งตามลงมาดูด้านล่าง แต่เขาก็ไม่เจอใครเลย ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงชาอีขึ้นมา และเขาก็รีบวิ่งไปดูที่รถ ก่อนจะพบว่าชาอียังคงปลอดภัยอยู่ ซึ่งรถของเขาตอนนี้ก็ถูกอาบไปด้วยคราบเลือด จิมมี่ก็วิ่งกลับเข้ามาเอาไฟฉายในบ้าน มีตาก็เดินมาบอกนะครับว่าปีศาจสิงอยู่ในร่างของหลานเขา แต่จิมมี่ก็บอกว่าชาอีเป็นแบบนี้อยู่แล้ว มีตาก็ยืนยันว่าปีศาจมันอยู่ในตัวของชาอีจริงๆ จากนั้นเธอก็บอกให้จิมมี่มาดูให้เห็นกับตา ซึ่งปีศาจมันก็สิงอยู่ในร่างของชาอีจริงๆนะครับ แต่มันไม่สามารถเข้าถึงสมองของเขาได้ เนื่องจากชาอีไม่ปกติอยู่แล้ว สมองของเขาปิดลับทุกสิ่ง จากนั้นมีตาก็เข้าไปเตรียมอุปกรณ์ในบ้าน มันเป็นอุปกรณ์แบบเดียวกันกับที่จิมมี่และเปโดเจอ มีตาก็เอ่ยเตือนเปโดกับจิมมี่นะครับว่าปีศาจสามารถบงการพวกเขาได้จากความกลัวที่จะสูญเสียคนที่รักและเธอก็บอกกฎข้อสุดท้ายว่าเมื่อปีศาจเจอพวกเขาอย่ากลัวที่จะตาย จิมมี่ก็บอกนะครับว่าเขาจะออกไปตามหาซาติโนเปโดก็บอกว่าเขาจะไปด้วยมีตาและพูดแทรกขึ้นมาว่าพวกเราต้องตามหาคนที่ตัวเน่าให้เจอก่อนก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายไปมากกว่านี้ซึ่งคนที่พวกเขาหมายถึงก็คืออูริเอลนะครับจิมมี่ก็บอกว่าพวกเขารู้ว่าคนตัวเน่าอยู่ที่ไหนเพราะพวกเขาเป็นคนเคลื่อนย้ายคนคนนั้นไปเอง หลังจากตกลงกันเสร็จเปโดและมีตาก็ขับรถออกไปทิ้งให้ซาร่ากับชาอีอยู่ที่บ้านแค่สองคน ระหว่างทางมีตาก็เล่าเรื่องอดีตของเธอและสามีเก่าซึ่งมันก็เกี่ยวกับเรื่องของคนตัวเน่าและการฆ่าผู้หญิงเพื่อชำระล้างทางด้านของจิมมี่ที่แยกตัวออกไปตามหาซานติโนเขาก็เห็นว่าซาบิน่าเดินอยู่ริมถนนซึ่งเธอก็กำลังฉีกร่างของซานติโนยัดเข้าปากจิมมี่ที่ทนเห็นภาพนี้ไม่ไหวเขาก็ตัดสินใจขับรถเสยซาบิน่าเข้าไปอีกรอบและพอเขาเงยหน้าขึ้นจิมมี่ก็สบตากับร่างของซาบิน่าที่ยังคงพูดอยู่ทั้งๆที่เลือดและสมองของตัวเองไหลออกมา ตัดมาที่บ้านชาอีก็เดินเข้ามาพร้อมกับบอกย่าว่าเขาหนาวและหิวและขอให้ย่าไปหาอะไรมาให้เขากินหน่อยซึ่งตลอดชีวิตของชาอีก็ไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับเนื่องจากน้องเป็นออทิสติกแต่จู่ๆวันนี้พี่แกก็เดินเข้ามาจากเด็กปกติซึ่งมันก็ทำให้ซาร่าหวาดกลัวอย่างมาก เมื่อมาถึงที่หมายมีตาก็สั่งให้เปโดปิดไฟเธอกับเขาก็เดินแยกเข้าไปหาร่างเน่าเปโดก็มองลอดเข้าไปที่หน้าต่างและเขาก็เห็นว่าในห้องเรียนมีเด็กกลุ่มหนึ่งนั่งอยู่ซึ่งตอนนี้มันก็เป็นเวลาดึกแล้วแต่แปลกที่เด็กยังคงอยู่ในห้องมีตาก็ทำมือไปสัญญาณว่าให้เขาเงียบจากนั้นทั้งคู่ก็เข้าไปในตัวอาคาร มีตาก็ถามเด็กคนหนึ่งในห้องว่าคนตัวเน่าอยู่ที่ไหน แต่เด็กก็เอาแต่ส่ายหน้าไม่ยอมบอกทันใดนั้นเด็กอีกคนก็อมยิ้มขึ้นมาและเอาปูนป้ายที่ปากมีตาที่เห็นแบบนั้นก็วิ่งออกไปเธอก็ออกมาอ้วกด้านนอกเปโดที่วิ่งตามออกมาเขาก็งงนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นมีตาก็บอกว่าเด็กเหล่านั้นกำลังปกป้องคนตัวเน่าอยู่จากนั้นมันก็มีเด็กผู้ชายเข็นรถจักรยานเข้ามาเปโดก็พยายามเข้าไปถามเรื่องคนตัวเน่าแต่น้องก็ไม่ยอมตอบจากนั้นน้องก็รีบวิ่งเข้าไปในตัวอาคาร สักพักเด็กผู้ชายคนเดิมก็วิ่งออกมาน้องก็บอกว่าอูริเอลอยู่ที่บ้านของครูคอเตสเปโดที่ได้ยินแบบนั้นก็ขึ้นรถเตรียมออกทันทีแต่มีตาก็คิดว่ามันอาจเป็นกับดักซึ่งเปโดก็ไม่สนใจนะครับจากนั้นจู่ๆเด็กผู้หญิงที่มีตาถามในตอนแรกก็วิ่งออกมาน้องก็บอกกับเปโดว่าเด็กผู้ชายคนนั้นโกหกอูริเอลไม่ได้อยู่ที่บ้านของครูแต่มันอยู่ที่บ้านของเธอต่างหาก เปโดก็คิดว่าเด็กผู้หญิงกำลังโกหกอยู่นะครับจากนั้นเขาก็ตรงดิ่งเข้าไปหาน้องซึ่งมีตาก็เหมือนจะคิดอะไรได้เธอก็บอกว่าอูริเอลต้องอยู่ที่นี่แน่นอนมันแค่ต้องการหลอกเราให้ไปที่อื่นเปโดและมีตาก็เข้าไปในตัวอาคารอีกครั้งเขาก็ใช้ค้อนงัดแผ่นไม้ในห้องประชุมออกนะครับจากนั้นก็พบศพนอนกองกันอยู่ในนั้น มีตาก็บอกให้เขาไปเอาอุปกรณ์ของเธอมา เด็กผู้หญิงคนเดิมก็บอกให้พวกเขาออกไปจากที่นี่ซะเพราะไม่งั้นพวกเขาจะถูกฆ่าแต่มีตากับเปโดก็ไม่ฟังนะครับและเลือกที่จะหาคนตัวเน่าต่อไป ในที่สุดเปโดก็เจอร่างของอูริเอลจนได้ อูริเอลมันก็พยายามพูดยั่วยุนะครับให้เปโดฆ่ามันซะ และเหมือนว่าเปโดจะเชื่อคำของมันด้วย เด็กผู้หญิงก็บอกนะครับว่ามีขวานอยู่ในห้องของครูใหญ่ ซึ่งมีตาก็พยายามบอกเปโดว่าอย่าเชื่อคำของปีศาจและอย่าทิ้งเธอไว้คนเดียว แต่เปโดที่เชื่อคำยั่วยุแบบเต็มพิกัด เขาก็รีบวิ่งเข้าไปในห้องของครูใหญ่เพื่อไปหยิบขวาน และทันใดนั้นเขาก็รู้ว่าตัวเองถูกหลอก เพราะในห้องนั้นขวานมันถูกเอาไปแล้ว จากนั้นประตูของเขาก็ถูกล็อก มีตาที่อยู่คนเดียวก็ถูกกลุ่มเด็กทำร้ายนะครับจนเธอไปหวั่นในที่สุด เปโดก็พยายามทุบกระจกออกมาและเผชิญหน้ากับอูริเอล ด้วยความโมโหเขาก็ใช้อุปกรณ์ของมีตาทุบเข้าไปที่หัวของมันหลายครั้งจนหัวมันบี้ เด็กๆที่เหลืออยู่ก็ยืนจ้องมองพลางยิ้มไปด้วย จากนั้นพวกเขาก็เดินออกไป ในขณะนั้นเองมันก็มีเด็กคนหนึ่งโผล่ออกมา ซึ่งร่างกายของเขาก็ชโลมไปด้วยเลือด เด็กคนนั้นก็ลุกออกมาจากศพของอูริเอลนะครับ มันก็เดินตรงมาหาเปโด ก่อนจะเอามือลูบที่หน้าผากของเขาแล้วเดินจากไป ปีศาจมันก็เดินออกไปรับแสงของวันใหม่ เหล่าเด็กๆก็เดินตามออกไปในทุ่งหญ้า เปโดก็ขับรถกลับมาที่บ้านของมีตา ทันทีที่ไปถึงจิมมี่ก็โผล่เข้ามากอดพี่ชายเอาไว้ และเขาก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนัก เปโดที่เห็นแบบนั้น เขาก็รีบวิ่งไปหาชาอีที่ยืนรออยู่หน้าบ้าน จากนั้นเขาก็พาลูกและน้องชายกลับมายังบ้านไร่หลังเดิม เปโดก็หยิบไอศครีมแอปเปิลมาให้ชาอี จากนั้นเขาก็แยกไปล้างเนื้อล้างตัว แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามล้างรอยเลือดที่อยู่บนหน้าผากเท่าไหร่มันก็ล้างไม่ออก ทางด้านจิมมี่เขาก็เดินมายังห้องเก็บอานม้า และเขาก็เจอกับแจที่ยังนอนอยู่บนนั้น แจก็บอกกับจิมมี่ว่าเขาได้ยินเสียงในหัว มันเป็นเสียงบังคับให้เขาฆ่าคนที่จะมาช่วยอีลูเอล ซึ่งมันก็เป็นแจเองที่สับร่างของคนคนนั้น ก่อนที่เขาจะเอาไปให้หมูกิน และตัวของเขาเองก็กินเข้าไปด้วย ในขณะที่ชาอีกำลังนั่งกินไอติมอยู่ เขาก็สำลักออกมาอย่างหนักเลยนะครับ เปโดที่เห็นแบบนั้นเลยลุกมาดู เขาก็ดึงช้อนที่คาปากของลูกออก ก่อนจะช่วยทุบหลังและพบว่ามีอะไรติดคอชาอีอยู่ เปโดจึงล้วงเข้าไปในปากของลูกชาย และเขาก็ดึงบางอย่างออกมา ซึ่งมันก็คือเส้นผมของซาร่านะครับ ตามด้วยสร้อยอีกหนึ่งเส้น ซึ่งมันก็แปลว่าชาอีเป็นคนกินหญ้าของตัวเองเข้าไป พอเปโดเห็นแบบนั้นเขาก็ช็อกจนทำอะไรไม่ถูก และเขาก็เดินเหม่อลอยมาหน้าบ้าน เปโดก็ทรุดตัวลงไปร้องไห้อย่างหนัก จิมมี่ที่รู้เรื่องทุกอย่างมาจากแจเขาก็ยืนอยู่ใกล้ๆ และ When Evil Lurks ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ When Evil Lurks หนังเรื่องนี้มันจะไม่ค่อยมีซับไทยหรือพากย์ไทยเลยนะครับ บอกเลยว่าหาดูยากสุดๆ แต่ผมคิดว่าเพื่อนๆจะต้องชอบหนังเรื่องนี้แน่นอน สำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ